ปัญหาของคนส่วนใหญ่นะคะที่ขายของไม่ได้นะคะลิต้าเคยพูดไว้ในคลิปก่อนแล้วนะคะว่าเขาเนี่ยไม่อินในสินค้านะคะ การที่คุณไม่อินสินค้านะคะ ก็คือลิต้าก็จะมีคำถามย้อนกลับไปหาคุณค่ะ แล้วก็ให้ลองคิดเล่นๆดูนะคะว่ามีคำตอบยังไงบ้าง ข้อแรกนะคะ ถ้าสมมุติว่าสินค้าของคุณนะคะ วางอยู่กลางเชลฟ์แล้วคุณน่ะจะซื้อสินค้าของคุณหรือเปล่า และเหตุผลอะไรที่คุณซื้อ คุณอย่าเพิ่งเข้าข้างสินค้าของตัวเองนะคะ ลองกลับไปคิดดูนะคะว่าจะซื้อสินค้าของฉันหรือเปล่า มันมีประโยชน์อะไรกับเราบ้าง ยกตัวอย่างนะคะ รถอีโก้ค่ะ เขาถูกวิจัยมาแล้วนะคะว่ามันเหมาะกับคนที่ต้องการประหยัดน้ำมัน เหมาะกับคนที่เป็นนักศึกษาหรือว่าเริ่มต้นในการที่มีรถคันแรก ถ้าเกิดว่าคุณรู้ว่าสินค้าของคุณนะคะใช้เพื่ออะไรแล้วนะคะ คุณต้องรู้ด้วยนะคะว่าสินค้าของคุณน่ะตอบโจทย์หรือว่าแก้ไขปัญหาให้กับลูกค้าของคุณ ส่วนคำถามข้อที่สองคะสินค้าของคุณนะคะคุณได้ใช้มันจริงๆแล้วหรือยัง คุณต้องค้นหา product ของคุณให้เจอนะคะ ว่าสินค้าของคุณเนี่ยแก้ไขปัญหาบ้างนะคะ นอกจากนี้นะคะ การขายสินค้านะคะ นอกจากจะขายสินค้าให้กับคนอื่นได้แล้วนะคะ คุณนะขายสินค้าให้ตัวเองได้แล้วหรือยัง อันนี้ก็เป็นคำถามที่ต้าอยากจะฝากไว้นะคะ แล้วเรามาเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ